อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตจัด Tierlist นะคะ ในส่วนของ PVE กันนะคะ หรือการตะลุยด่านนั่นเองหลังจากที่หลายคนนะคะ ต้องการในส่วนนี้กันเนาะก็วันนี้นะคะเซฟเนี่ยก็เลยนะจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าการจัดตะลุยด่านเนี่ยมีตัวไหนนะคะ ติด Tierlist เอส เอส บ้างนะคะ หลังจากที่เซฟลองครบหมดแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการจัดลงด่านในครั้งนี้นะคะ tier เอส เอส จะมีเพียง หก ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือเริ่มเริ่มจากตัวที่ช่วยแท้งกันก่อนเลยนะคะ ตัวที่ช่วยแท้งเนาะเซฟจะเริ่มจากสายจู่โจมนะคะ จะอยู่หน้าสุด สายจู่โจมเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของพ่อดาโกโก้นะคะ พ่อดาโกโก้เนี่ยช่วยนะคะในการลงด่านเนาะใน episode ที่ สิบสาม สิบสี่ ได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยจะใช้พ่อดาร์กกันค่อนข้างบ่อยเนาะก็เขาเนี่ยมี passive นะคะลด debuff ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะทำให้เวลาเราโดน monster stun นะคะ หรือทำ ซี ซี ใดๆเนี่ยจะค่อนข้างหายไวกว่าชาวบ้านเขาค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยเป็นหนึ่งตัวนะคะที่คิดว่าใช้ในช่วยได้ค่อนข้างดี หรือแม้กระทั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะทาง monster มีโล่พลังชีวิตใช่ไหมล่ะคะก็จะมีทางพ่อดาร์กเนี่ยคอยสลายโล่พลังชีวิตให้ด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของไวเบอรี่ค่ะไวเบอรี่นะคะเป็นตัว สายป้องกันเนาะที่ค่อนข้างมีความอึดมากๆเลยนะคะทุกคนเซฟนะคะได้ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าทุกด่านจะต้องมีเขาแน่นอนนะคะ พอมีไวเบอรี่เสร็จปุ๊บเราค่อยเอาฟินอเซียมาเสริม หรือเป็นดาร์โกโก้มาเสริมอีกหนึ่งตัวให้เป็นแท้งสองนะคะ แต่ถ้าแท้งเดียวนะคะ ก็บอกเลยว่าทางไวเบอรี่เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องเลยนะคะ เพราะไหนจะมีทั้ง damage ทั้งการ stun ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับการลงด่านมากๆ นะคะ ต่อมาฟินันเซียค่ะ ฟินันเซียนะคะ เป็นตัวที่เราเนี่ยทุกคนนะคะน่าจะมีดาวจำนวนดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะกันใช่ไหมล่ะคะ พอมีจำนวนดาวเยอะขึ้นปุ๊บนะคะ ก็บอกเลยว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างช่วยในการลงด่านได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าสามารถนะคะให้ buff กับตัวทาง damage ของเราเนาะหรือเป็นเอแคนะคะที่ทำ damage เนาะทางเอแคเนี่ยจะได้ไม่ตายง่ายด้วยนั่นเองนะคะ ก็เลย เป็นตัวแท้งตัวนึงที่เซฟคิดว่าค่อนข้างอึดเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้ลงเนาะก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่เหมาะสม แต่พอไปลงใน สิบสี่ มืดในด่านที่เซฟยังไม่ผ่านนะคะ เซฟก็เลยเห็นแล้วว่าโอ้ตัวเขานี่ดีจริงๆนะคะ ก็สามตัวนี้เนี่ยจะเป็นลดความเสียหายล้วนเท่านั้นเลยนะคะ cool time ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะสำหรับการลงด่านนะคะ หรือจะใช้เป็นท็อปปิ้งจาก arena ก็ได้เช่นกันค่ะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เน้น off ลองลดความเสียหายเยอะๆเลยนะคะทุกคน ต่อมาค่ะ เอแคนะคะ เป็นตัวที่เราจะเอาไว้ทำ damage เป็นหลักนะคะ ในการแปะ debuff ต่างๆไปนั่นเองค่ะ ท็อปปิ้งของ เอ เค นี้นะคะ จะมีสองท็อปปิ้งด้วยกัน ถ้าเป็น episode ที่หนึ่งถึงสิบสอง นะคะ ใช้เป็น cool time ล้วน off ลองลดความเสียหายนะคะ cool time เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะดีงามมากๆ แต่เมื่อนะคะ episode ที่ สิบสาม ขึ้นไป เราจะโดน debuff ต่างๆ การ heal การฟื้นฟูจะลดลงนะคะทุกคน ก็เลยทำให้ เอ เค อาจจะยืนไม่ไหว ถ้าใครคิดว่า เอ เค ยืนไม่ไหวแล้วเนี่ย สามารถนะคะใช้ในส่วนของลดความเสียหายล้วนได้เลยนะคะทุกคน เน้นท็อปปิ้งอึดๆไปเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วย save นะคะในส่วนของ เอ เค ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของน้องแกะของเรานะคะสาย support ตัวน้องแกะยังคงใช้งานได้อยู่นะคะ ตัวน้องแกะเนี่ยก็จะคอย summon แกะออกมาช่วย mini star นอนแล้วก็ทำ damage ได้ ฟื้นฟูได้นะคะท็อปปิ้งเซตเดิมเซตเดียวตลอดกาลเลยค่ะ ก็คือ cool time ล้วน off ลองลดความเสียหายเนาะแล้วก็ off ลอง cool time เพิ่มเติมนะคะ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจะดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะครีมยูนิคอร์นค่ะ เป็นตัว ช่วย heal นะคะ ตัวใหม่ที่เป็นสายฟื้นฟูโดยเฉพาะเลยเนาะตัวของเขาเนี่ยนะคะมีการใบ้ได้อีกด้วยนะทุกคนเซฟว่าเอามาช่วยเอาเอาตัวของครีมยูนิคอร์นมาช่วยลงด่านในส่วนของ episode ที่สิบสี่มืดนะคะ รู้สึกว่าผ่านขึ้นได้ง่ายด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าการฟื้นฟูของเขานะคะจะได้รับการฟื้นฟูเท่าพอๆกับ damage ที่เราโดนนะคะ เออมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูเนาะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีการใบ้ได้อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นใบ้แค่แบบไม่กี่วินาทีนะคะ แต่ว่าถือว่าช่วยกันขัด skill นะคะ ของทาง monster ได้ค่อนข้างดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า S นะคะ มีในส่วนของทีมไหนกันบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยครับ และในส่วนของ Tier S นะคะ ก็จะบอกเลยว่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำไปทีละ step เลยนะคะ ก็ในส่วนของปูเพียววานิลาของเรานะคะ ก็คือตัวฮิวเนี่ยยังคงดีงามอยู่ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราไม่ได้มีครีมยูนิคอร์นนะคะ ก็สามารถใช้ปูเพียวได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เฮ้ย ปู่เพียวดาวเยอะกว่าครีมยูนิคอร์นนะคะ ก็ใช้ปู่เพียวได้เนาะ cool time ล้วนค่ะ ท็อปปิ้งเดียวกับตัวของ น้องแกะของเราเลยนะคะ ใช้งานได้ดีเช่นกันนะคะทุกคน ให้ลองเทียบว่าระหว่างปู่เพียวกับครีมยูนิคอร์นนะคะ ของใคร ตายง่ายกว่าการให้ไป test ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีจำนวนดาวก็มีผลเช่นกันนะ ในส่วนของ ป้าหอยนางรมนะคะ เดี๋ยวขอเป็นเซต summon เลยก็แล้วกัน เซต summon นะคะ สามตัวนี้บอกน้องแกะอีกตัวหนึ่งนะคะ ช่วยในการลง master ได้ง่ายมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปลงในด่านมืดเนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยไม่สามารถยืนทนได้จริงๆนะคะ เพราะมันจะทำ damage ทั้งทีมเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ให้ทุกคนลองคิด อ่า ลอง test ลองคิดดูก่อนว่า เฮ้ย ถ้าเอาทีม summon ไปด่านมืดสู้ได้ไหม ถ้าสู้ไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องเป็นทีมด้านบนเนาะ ทาง เอส เอส นะคะ เราลองจิ้มมาทุกคนนะคะ เออ เอาเป็นเซตนั้นได้เนาะนะคะ ก็ แต่ทีม summon เนี่ยมีไว้ดีแน่นอนค่ะ ทุกคนสามารถใช้ท็อปปิ้งจาก arena ได้เลยนะคะ ก็คือท็อปปิ้งเนี่ย เหมือนกันเลยค่ะ ทุกคนเอามาช่วยในการลงด่าน master ได้นะคะ ของป้าหอยนะคะ เน้น summon ที่ สาม ตัวนะคะ cool time เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมนาฬิกาแล้วนะคะ ที่เป็นสมบัติเนาะทุกคน summon นะคะ จะเป็นการ summon สาม ตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นการแปะ buff นะคะ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกในทีมในการเพิ่มพลังโจมตี critical นะคะ ท็อปปิ้งนะคะ ก็ถ้าดีที่สุดจะเป็นในส่วนของลดความเสียหาย สี่ เม็ด cool time หนึ่ง เม็ดนะคะทุกคนอ่าแต่ถ้าเกิดมันทำยากจริงเป็น cool time สอง เม็ดแล้วก็ลดความเสียหาย สาม เม็ดได้ค่ะ เน้น off เราลดความเสียหายด้วยนะ ต่อมาค่ะในส่วนของคลานช็อกโกชิพนะคะคลานช็อกโกชิพก็ใช้นะคะ ถ้าสำหรับการลงด่านเราจะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถยืนช่วยแท้งได้ไม่อย่างนั้นนะคะ ด่านมืดเนี่ยมันจะจำกัดจำนวนการชุบเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ามันจะไม่เหมือน arena ที่แบบพอตายปุ๊บก็คือเราสามารถคิวต่อได้ อันนี้คิวต่อได้ก็จริงค่ะ แต่ว่ามันก็จะเสีย stack ที่แบบเออมีตัวตายไปแล้วหนึ่งตัวเนาะ ก็เลยจะใช้เป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของพายฟักทองค่ะ พายฟักทองลดความเสียหายล้วนเท่านั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องตุยไวมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะฉลามเชอร์เบตค่ะ ฉลามเชอร์เบตเนี่ยเอาไว้ปาดสำหรับบางด่านได้นะคะ เซฟเลยคิดว่าโอเค ถ้าเกิดใครที่ทำฉลามเชอร์เบตมาแล้ว สามารถประยุกต์นะคะมาช่วยในการลงด่านได้ค่ะ เน้น off ลองลดความเสียหายเยอะ ท็อปปิ้งลดความเสียหายเยอะๆเท่านั้นนะคะ ต่อมาพาเฟ่นะคะ แล้วก็ทับทีมค่ะสองตัวนี้เป็นสาย support เนาะพาเฟ่เนี่ยจะ heal ค่อนข้างแรงพอๆกับเพียวเวลาเลยนะคะ จะมีในส่วนของ buff นะคะลด debuff ให้เพื่อนๆเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยกันนะคะ ก็เลยถือว่าใช้งานนะคะได้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันเนาะด่านมืดนะคะ เราสามารถนำไปใช้งานได้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวค่ะ ก็คือน้องแกะนะคะน้องแกะอาจจะขอ fix เลยว่าต้องมีนะคะ ก็จะมีคิวนิคอนปู่เพียวแล้วก็พาเฟ่นะคะสามตัวนี้สามารถสลับกันได้นะคะทุกคน ต่อมาค่ะในส่วนของทับทีมนะคะ ทับทีมก็จะเป็นตัว heal เสริมอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้ในกรณีที่แท้งเดี่ยวเราไหว เรามีสอง heal นะคะ แล้วก็หนึ่ง เอ แค แล้วเราอยากให้ heal ทันนะคะ ก็เอาจะเอาในส่วนของ ทับทีมไปช่วยนะคะ ในการ heal อีกหนึ่งแรง แล้วก็ไปเพิ่มพลังโจมตีให้กับ เอ แค ในการทำ damage นะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของอัฟโฟกาโตนะคะอัฟโฟกาโตเนาะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่เซฟนะคะรู้สึกว่าช่วยนะทำ damage ในส่วนของบอสกับบางด่านที่เหมือนกับว่า มันทำ damage ใส่เราค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ มันไปช่วยบล็อก buff เนาะแล้วก็ทำ damage ต่ออ่าทำแบบพิษนะคะเต็บติดพิษมาเรื่อยๆเนี่ยเซฟว่าอัฟโฟกาโตน่าสนใจท็อปปิ้งที่ใช้นะคะอ่าขึ้นอยู่กับแต่ละทีมเลยดีกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเซฟที่เคยรับรับจ้างลงไปนะคะ ก็คือบางครั้งใช้เป็น cool time ล้วนนะคะเอาลองความเสียหายเยอะๆ บางทีมใช้เป็นโจมตีบวก cool time บางทีมใช้เป็นลดความเสียหายบวก cool time บางทีมก็ใช้เป็นลดความเสียหายล้วนเลย ให้ทุกคนลองดูก่อนว่าทีมของเราเนี่ยยืนไหวไหมต้องการ buff เร็วแค่ไหนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนไปใช้ท็อปปิ้งนั้นๆเนาะตามที่แต่ละทีมต้องการเลย อันนี้เนี่ยอาจจะยังไกด์ในส่วนของอัฟโฟไม่ได้มากนะคะ แต่ว่าเซฟจะแนะนำเป็น cool time ล้วนกับ cool time ผสมลดความเสียหาย สอง อันนี้นะคะ หรือว่าลดความเสียหายล้วนไปเลยนะคะ ในการใช้อัฟโฟกาโตนะคะ ให้ทุกคนลอง test ก่อนจริงๆนะคะเอาล่ะ ในส่วนของเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็แวมไพร์สองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อ่าทำ candy แล้วเนี่ยสามารถปังมากๆเลยนะคะ แล้วสามารถนะลงได้ค่อนข้างดีเอสเปรสโซ่นะคะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถ stun ได้นะคะ ถ้าเกิดทำ candy บวกสิบขึ้นไป สามารถ stun ได้และทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆท็อปปิ้งที่ใช้นะคะ จะเป็นทั้งโจมตีล้วนแล้วก็ลดความเสียหายล้วนกรณีที่เราลงในด่าน ด่านมืดยากๆ หรือด่าน master ยากๆ จะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนสลับเอสเปรสโซ่นะคะ แต่ว่าถ้าด่านไหนรู้สึกว่ายืนไหวท็อปปิ้งโจมตีล้วนออฟลอความเสียหายของเรายืนไหวแน่นอน ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะโจมตีล้วนนะ ต่อมานะคะแวมไพร์ค่ะ แวมไพร์ของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นส่วนของโจมตีล้วนเท่านั้นนะคะ เน้นออฟลองลดความเสียหายค่ะ เราจะเอาแวมไพร์นะคะ ไปลงด่านซะส่วนใหญ่ที่เป็นตีบอสนะคะ ถ้าไม่ตีบอสเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันทำ damage ต่อตัวหลักนะคะ ซึ่งแวมไพร์สายจู่โจมนะคะ ไม่ใช่สายจู่โจมดิสายซุ่มโจมตีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตายค่อนข้างง่ายมากๆเลยทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืม save save นะคะ ในส่วนของแวมไพร์ไปด้วยนะคะ ก็เอาไปลงพวก master ได้เพราะ master ถ้าบางด่านเนี่ยไปทำ damage แค่ตัวหน้านะคะทุกคน อ๋อแล้วก็ตอนแรกนะคะเซฟจะจัดพวกมันม่วงมาใน tier S ด้วยนะคะ แต่เซฟรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ปังขนาดนั้นเซฟจะขอไปจัดใน tier A ต่อไปนะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า tier A มีใครกันบ้างนะคะ ในส่วนของ tier A นะคะก็ ขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะว่า tier A เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง tier นะคะที่เผื่อบางคนถ้าไม่มี tier S S S จริงๆนะคะ สามารถนำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็จะพยายามเป็นตัวที่ค่อนข้างหาง่ายนะคะ คือเอานอชูคิมาด้วยนะหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ tier A นะคะ ตัวของ Holy Berry นะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีแท้งในส่วนของ เอส เอส จริงๆนะคะ ลองใช้ Holy Berry ได้นะคะ Holy Berry เนี่ยก็ก็ช่วยแทงได้ระดับหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะหายากกันนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่า Holy Berry เนี่ย damage มันก็ไม่ได้แรงมากใช่ไหม แล้วก็มันเป็นการเหมือนดูมันแบบเหมือนดูดซับ damage จากเพื่อนอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ปกป้องเพื่อนมากขนาดนั้น แล้วก็ damage เนี่ยพอเทียบกับไวเบอรี่มันไม่สามารถทำขนาดนั้นได้นะคะ ก็เลยให้อยู่ใน tier A ไปก่อนเนาะท็อปปิ้งที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าคูอ่าลดความเสียหายล้วนนะไม่ใช่ cool time นะคะลดความเสียหายล้วนเน้นความอึดเลยนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นในส่วนของครีมคอตเต็ดค่ะครีมคอตเต็ดเนี่ยนะคะก็อ่าเป็นตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพอช่วยนะคะในการทำ damage ได้แต่ตัวเขาก็จะตายไวเนาะเพราะว่าเป็นสายเวทมนต์นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงท็อปปิ้งนะคะมี สอง แบบด้วยกันนะคะโจมตีล้วนกับลดความเสียหายล้วนนะคะลดความเสียหายเนี่ยให้ดูว่าทีมของเราเนี่ยยืนไหวไหมนะคะ เจอกับด่านไหนเนาะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นลดความเสียหายล้วนนะคะ เคฟสตรอเบอรี่นะคะเคฟสตรอเบอรี่เซฟยังคงแนะนำให้สำหรับการลงด่านเนาะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมี buff ให้กับเพื่อนถึง สอง คนด้วยกันในการลดความเสียหายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ในกรณีที่ด่าน สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ได้ดีนะคะทุกคนเซฟเคยใช้นะคะค่อนข้างเยอะมากน้องจะ buff ให้กับ เอ เค เนาะก่อนที่ราสเบอร์รี่ฝั่งหนึ่งจะมาจิ้มนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย น้องเคฟก็เป็นอีกแท้งตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีในส่วนของ เอส เอส จริงๆค่ะ บาชูก้านะคะ ตอนแรกเซฟตั้งไว้ tier S นะคะ แต่เซฟรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทุกด่านที่จะใช้บาชูก้าได้ เพราะถ้าเทียบด่านมืด ด่านมืดเนี่ยนะคะ บาชูก้าอาจจะโดนเขานะคะ อีกฝั่งหนึ่ง monster นะคะ ตีหน้าหงายไปก่อนได้ เพราะว่าบางครั้งที่เขาไม่ได้ใช้ skill แล้วเขาจะอยู่ข้างหน้าสุดนะคะ ทุกคนอย่าลืมตรงนี้นะ มันก็เลยจะยากนิดนึงนะคะสำหรับการทำ damage ในทีม ดาร์กดาร์คช็อกโก้นะคะ ลูกพ่อดาร์คของเรา ลูกพ่อดาร์คของเราเนี่ยใช้แค่บางด่านที่มีบอสเดี่ยวเท่านั้น เช่น สิบสอง สามสิบ แปด สามสิบ นะคะ หรือ สิบสาม สามสิบ เท่านั้นนะทุกคนนะคะ ด่านอื่นเนี่ยมันจะช่วยลงค่อนข้างยากมากๆนะคะ ท็อปปิ้งของเขา ออฟลองลดความเสียหายท็อปปิ้งลดล้วนเท่านั้นนะคะลดความเสียหายล้วนเท่านั้น แต่แต่ละด่านที่ใช้ตีบอสเนี่ยก็คือเขาทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แต่แค่เราใช้น้อย ใช้น้อยก็จริงค่ะ แต่ใช้ตีมังกรแล้วคุ้มนะคะทุกคน เอาละค่ะ ต่อมามันม่วงนะคะ ตอนแรกเนี่ยจัดไปใน tier ของ S นะคะ แต่เจมรู้สึกว่า เฮ้ย พอเรามาเทียบกับการลงด่านที่ไม่ใช่ศึกผู้พิทักษ์นะทุกคน แค่การลงด่านเซฟรู้สึกว่ามัน ปิวง่ายอยู่นะคะสำหรับไป test ในด่านสิบสี่มืดทุกคน มันยังปิวง่ายอยู่เซฟก็เลยคิดว่าโอเค ถ้างั้นเนี่ยมันม่วงนะคะ เราเอามาอ่าอยู่ tier A ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดใครมีก็สามารถเล่นได้นะคะ หรือใครทำ candy วิเศษเนี่ยสูงๆนะคะ ก็เอามาลงได้เช่นกันนะคะทุกคน โอเค ท็อปปิ้งนะคะ เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วนค่ะ สมุนไพรของเรานะคะน้องเป็นสายฟื้นฟูเนาะสามารถช่วยฮิวได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีตำแหน่งในข้างบนจริงๆนะทุกคน เพราะว่าการลงด่านเนี่ย การฮิวติดตัวเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ แต่ว่ากรณีของน้องสมุนไพรไม่ได้ฮิวตามตัวนะคะ น้องจะปลูกต้นกล้าที่พื้นนะคะ คือถ้าเราเดินผ่านก็คือไม่ได้รับการฮิวแล้วนะคะ ตรงนี้ถือว่าแอบ fail นิดนึงนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของนางฟ้าทะเลค่ะ นางฟ้าทะเลนะคะ เมื่อเอสเปรสโซ่ของเราเนี่ยสามารถทำ damage หมู่ได้และ stun ได้นะคะ ก็เลยทำให้นางฟ้าทะเลตกงานไปในทันที เพราะว่าตัวของนางฟ้าทะเล cool time skill นานกว่า แล้วก็น้องเนี่ยค่อนข้างตายง่ายกว่านะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ ถ้าเกิดใช้เราก็จะใช้เป็นโจมตีอ่าสี่เมตรนะคะ cool time หนึ่งเมตรก็จะตกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอาจจะทำยากนิดนึงนะคะทุกคน แต่ถ้าทำแล้วคุ้มค่ะนะคะ ราชีน้ำแข็งนะคะ ตายง่ายเช่นกันเนาะ ก็จะใช้เป็นในส่วนของไม่ cool time รวยก็ลดความเสียหายล้วนขึ้นอยู่กับด่านนั้นๆ แต่ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะสำหรับสอง Legendary นี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งค่ะ มีความตัวบางตายง่าย สอง cool time ค่อนข้างนานค่ะ ต่อมานะคะชะเอมนะคะชะเอมถ้าเกิดกรณีที่เราไม่มีแกะนะคะ เราเอาชะเอมมาช่วย summon ลูกน้องเนาะหรือช่วยทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะคะ รอวันที่จะ buff ชะเอมหรือชะเอมมี candy นะสิทุกคน เพราะว่าชะเอมของเราเนี่ยก็อยู่มานานแล้วนะคะ ไหนจะ S เขา buff ไปแล้วแวมไพร์เขาก็ buff ไปแล้วนะคะ เหลือชะเอมของเราเนี่ยแหละ ที่ยังไม่ได้รับการได้รับ buff นะคะท็อปปิ้งนะคะ cool time ล้วนนะคะ ทุกคนออฟลองลดความเสียหาย cool time บ่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะชูครีมนะคะ ชูครีมเนี่ยเป็นตัวที่เราจะได้รับจากกิลค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อยเลยทุกคน สามารถนะคะอัปเกรดปลุกพลังของน้องได้ค่อนข้างดีเลย อัพเป็นเขาเรียกไงดาวลุงเนาะทุกคนนะคะ แล้วสามารถนำน้องเนี่ยมาช่วยลงด่านได้นะคะ ทุกคนด่านมืดน้องก็ลงได้เป็นบางด่านเช่นกันนะคะท็อปปิ้งที่ใช้จะเป็น cool time ล้วนนะคะ off ลองลดความเสียหายหรือกรณีที่เป็นอ่าเป็นอัตรา cri ล้วนนะคะ off ลองลดความเสียหายแล้วก็ในส่วนของ cool time นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้หลายแบบเลยนะคะสำหรับน้องชูครีมแล้วเป็นตัวหนึ่งที่ทุกวันทุกคนในอ่าใน Kingdom เนี่ยที่มีอยู่นะคะ น่าจะมีติด ไอ ดี ไว้ทุกคนเลย ต่อมามาดูกันนะคะ tier B C และ D มีตัวไหนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของ B C และ D นะคะ ขออนุญาตพูดรวมเลยนะ เพราะว่า tier B นะคะที่ยังคงสามารถใช้งานได้อยู่อ่าเหมือนยกตัวอย่างลาเต้ลาเต้เนี่ยสามารถเอ่อทำ damage หมู่ได้นะคะ แล้วก็เอ่อใบหมู่ได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่แค่ว่าเซลรู้สึกว่ามันเป็นการ burn damage แบบเบาๆเนาะแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าใช้ combo คู่กับ S เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยสำหรับคุณลาเต้ของเรานะคะ ก็ตัวของรสนมก็สามารถช่วยเขาเรียกไงช่วยแทงได้เช่นกันนะคะลดนมเนาะน้องเห็ดพิษก็จะเป็นการ burn damage เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลดการฟื้นฟูของอีกฝั่งหนึ่งในส่วนของสาวเจ้าป่าก็สามารถกระโดดไป stun นะคะ monster ได้แต่ว่า damage จะไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนจะคอยแทงให้ได้ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะโกโก้นะโกโก้ก็ต้านนะคะไม่ให้เพื่อนเนี่ยโดน stun ได้เนาะก็จะมี buff แบบอ่าเขาเรียกไงเหมือน buff ไม่ stun นะให้กับเพื่อนๆเนาะก็ระยะเวลามีเหมือนกันค่ะเวลาใช้โกโก้เนี่ยจะใช้เป็น cool time ล้วน แต่ว่าต้องดูด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องตายไวนะคะทุกคนนะคะก็ถ้าใน tier C นะคะ tier D เนี่ยเซฟไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เซฟรู้สึกว่ามันลงด่านได้ไม่ค่อยดีนะคะ ยกเว้นถ้าเขาจะ buff แถว D ทั้งแถบเลย แถว C นะคะไม่ถึงกับดีขนาดนั้น แต่ว่าสามารถช่วยทำ damage ได้ช่วยแทงให้ได้นะคะลาสเบอร์รี่เนี่ยอ่าโอเค ในด่าน สิบสอง สามสิบ ช่วยทำ damage ได้นะคะ หรือแบบพวกบอสเดี่ยวเนี่ยโอเค พอช่วยทำ damage ได้บ้าง เข้าลายก็พอทำ damage ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวบางบ้างนะคะ เหมือนน้ำตาหิมะเนี่ย cool time skill ค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็ตัวของ Sparking เนี่ยเซฟรู้สึกว่ามันไม่ได้ฮิวแรงขนาดนั้น เป็นสายฟื้นฟูที่แจก buff cri ให้เพื่อนๆด้วยนั่นเองค่ะนะคะ ก็ในแถว C D เนี่ยเซฟรู้สึกว่าตัว damage มันจะทำ damage เบาแบบเบามากนะคะ มันก็จะมีข้อเสียที่รู้สึกว่าใช้งานแล้วไม่คุ้มเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราใช้ในแถวแบบ A S S S จะดีกว่านะคะ ทุกคนยกเว้นกรณีผู้เล่นใหม่ จะบอกทุกคนว่าถ้าผู้เล่นใหม่นะคะ สุ่มได้ตัว ค่อนข้างน้อยใช่ไหมแบบมี epic สามตัวนะคะ และถ้าหนึ่งในนั้นเป็นในส่วนของแถว D แถวแถวแถว D กับ C นะคะ ให้ทุกคนรี ไอ ดี ใหม่แล้วก็เติมเพชรเพื่อสุ่มหา ให้ได้ตัว เอส เอส สักหนึ่งตัวก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่าใน rank ของ S สักหนึ่งตัวก็ได้นะคะ เซฟว่ามันน่าจะช่วยบิวทีมได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโพลหนึ่งจากเซฟที่จากที่เซฟลงด่านทั้ง Master นะคะด่านมืดที่เซฟลงไปแล้วเซฟรู้สึกว่าตัวไหนมันใช้งานได้ตัวไหนมันใช้งานไม่ได้นะคะตัวไหนที่แบบโอเคเอามาปั้นใช้เฉพาะหน้าไปก่อนประมาณนี้นะคะทุกคนหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมเลยค่ะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะทุกคนนะที่อยู่กับอ่าเซฟมานะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาละค่ะไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ